เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN ศบคพบป่วยโควิดอีก 20,200 รายมี 7 คลัสเตอร์ใหม่ขณะฉีดวัคซีนแล้ว 18,500,000 โดส ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือศบคเผยตัวเลขสถานการณ์ประจำวันอังคารที่ 4 สิงหาคม 2564 ประเทศไทยอยู่อันดับที่ 41 ของโลกนะคะพบผู้ป่วยรายใหม่รวม 20,200 รายแบ่งเป็นผู้ป่วยรายใหม่ 20,013 รายผู้ป่วยในเรือนจำ 187 รายค่ะผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ 672,385 รายรักษาอยู่ 211,076 รายแบ่งเป็นในโรงพยาบาล 71,946 รายค่ะและโรงพยาบาลสนาม 139,130 รายเป็นผู้ป่วยอาการหนัก 4,910 รายต้องใส่ท่อช่วยหายใจ 1,035 รายค่ะรักษาหายเพิ่มวันนี้ 17,975 รายรักษาหายแล้ว 455,806 รายและเสียชีวิตอีก 188 รายค่ะรวมเสียชีวิต 5,503 รายขณะที่ผู้ติดเชื้อในประเทศวันนี้นะคะแบ่งเป็นกรุงเทพและปริมณฑล 7,811 รายค่ะสะสม 36,056 รายจังหวัดอื่นรวม 67 จังหวัด 11,191 รายสะสม 250,207 รายและ 4 จังหวัดภาคใต้ 990 รายค่ะสะสม 36,150 รายโดยจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศ 5 อันดับแรกแบ่งเป็นกรุงเทพ 4,118 ราย ชลบุรี 1,678 ราย สมุทรสาคร 1,294 ราย สมุทรปราการ 945 ราย และนนทบุรี 908 รายค่ะทั้งนี้พื้นที่การระบาดที่พบในจังหวัดที่มีการรายงานผู้ป่วยเพิ่มขึ้นนะคะพบคลัสเตอร์ใหม่ในจังหวัดชลบุรีอำเภอศรีราชาค่ะเป็นบริษัทยานยนต์พบ 25 ราย อำเภอเมืองชลบุรีเป็นบริษัทข้อต่อโลหะพบ 11 รายจังหวัดสมุทรสาครอำเภอเมืองนะคะเป็นบริษัทลวดพบคลัสเตอร์ใหม่ 11 รายค่ะอำเภอกระทุ่มแบนเป็นบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าพบ 53 รายจังหวัดสระแก้วอำเภออรัญญประเทศที่ตลาดอินโดจีนพบ 35 รายและตลาดรัตนธรรมพบ 44 รายค่ะและจังหวัดปทุมธานีอำเภอคลองหลวงพบคลัสเตอร์ใหม่ 25 รายด้านยอดการฉีดวัคซีนในประเทศไทยนะคะรวมอยู่ที่ 18,578,096 โดสค่ะ ต่อกันที่โรงพยาบาลบุษราคัมนะคะเปิด ICU 17 เตียงค่ะพร้อมยืนยันไม่ปฏิเสธคนไข้ขอประชาชนเสพข่าวอย่างมีสติ นายแพทย์กิติศักดิ์อักษรวงศ์ผู้ช่วยปลัดกระทรวงสาธารณสุขและผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุษราคัมเปิดเผยถึงการบริหารจัดการโรงพยาบาลบุษราคัมค่ะว่าการดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลบุษราคัมเปิดให้บริการมาแล้ว 82 วันมีผู้ป่วยโควิด -19 เข้ารับการรักษาแล้ว 1,223 คน ยังนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล 3,333 คนค่ะ กลับบ้านแล้ว 11,000 คน มีผู้ป่วยใช้เครื่องออกซิเจนนะคะ 450 คน ใส่เครื่องช่วยหายใจ 169 คน ใส่ท่อช่วยหายใจ 2 คนค่ะวันนี้โรงพยาบาลบุษราคัมเปิดให้บริการหอผู้ป่วยวิกฤตหรือห้อง ICU จำนวน 17 เตียงนะคะ โครงสร้างกึ่งถาวร เครื่องมือเทียบเท่ามาตรฐาน ICU ของทางโรงพยาบาล โดยใช้พื้นที่บริเวณลานจอดรถด้านหลังอาคาร Challenger Hall นะคะ วันนี้จะรับผู้ป่วย 3-4 คนแรกเพื่อนำมาทดลองระบบ โดยมีทีมแพทย์จากต่างจังหวัดมาร่วมดูแลด้วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุษราคัมยังระบุด้วยนะคะว่าโรงพยาบาลมีเป้าหมายตามเจตนารมณ์ของกระทรวงสาธารณสุขที่จะดูแลทุกประเภทผู้ป่วยโดยที่ไม่ปฏิเสธเมื่อคนไข้มาถึงก็จะรับไว้ทุกคนหรือกรณีเข้าเกณฑ์ต้องห้ามเข้าโรงพยาบาลสนามก็จะดูแลเพื่อประสานส่งต่อเข้าสู่ระบบกระทรวงสาธารณสุขต่อไปค่ะขอให้ประชาชนมั่นใจในการบริการที่โรงพยาบาลบุษราคัมพร้อมกับวอนขอให้ประชาชนนะคะติดตามข่าวสารอย่างมีสติด้วยค่ะ ปิดท้ายที่เกิดเหตุสาวใหญ่นะคะนอนกลางถนนเพชรบุรีขณะที่แดดร้อนจัดก่อนที่จะลุกขึ้นเดินหายไปค่ะผู้สื่อข่าวมีรายงานว่าพบหญิงวัยกลางคนนอนฟุบคล้ายกับคนหมดสตินะคะกลางถนนเพชรบุรีใกล้กับแยกมิตรสัมพันธ์ท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดทำให้หลายคนสงสัยค่ะว่าหญิงคนดังกล่าวมีอาการป่วยโควิด -19 หรือไม่หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเข้าไปเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือนะคะหญิงคนดังกล่าวได้ลุกขึ้นก่อนที่จะเดินออกไปจากจุดดังกล่าวเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ จบการเสนอข่าว 15:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.